คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ สูตรการคำนวณที่แอดมินนำมาฝากวันนี้เป็นสูตรปักหลักสิบชุดเพิ่มสุขแปดงวดนะคะ สูตรนี้นำมาลงให้ใหม่งวดที่แล้ว ปักหลักสิบของเรามันหลุดไปนะคะ สูตรการคำนวณจะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้งบวกสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกสี่บวกสองบวกสามค่ะผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเลขเด่นของงวดนั้นๆนะคะ สูตรการคำนวณนี้เริ่มเดินงวดแรกตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งมีนาหกสามงวดที่ออกแปด เจ็ด ห้า เก้า สาม แปดและสองตัวล่างออกเก้า แปด แอดมินก็จะคำนวณสถิติให้ดูย้อนหลังแค่หกงวดนะคะ เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะคะ ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้งบวกสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งนะ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกหกได้สิบหก สิบหกบวกหกได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนำเฉพาะเลขสองตัวท้ายมาบวกเลขคงที่สองบวกสี่ได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง ผลการออกรางวัลค่ะ แปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด หลักสิบเข้าที่เลขหก ต่อไป แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปด ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้สามสิบ สามสิบนำเฉพาะเลขศูนย์ตัวท้ายมาบวก ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสามได้เก้า ผลการออกรางวัลค่ะ ห้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด หลักสิบเข้าที่เลขหก ต่อไป ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกหกได้สิบเก้า สิบเก้านำเฉพาะเลขเก้ามาบวก เก้าบวกสี่ได้สิบสามใส่สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด ผลการออกรางวัล สาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด งวดนี้หลักสิบเข้าที่เลขห้า ต่อไปเลยนะคะ สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าได้ยี่สิบเก้าค่ะ นำเฉพาะเลขเก้าตัวท้ายมาบวกเลขคงที่ เก้าบวกสี่ได้สิบสามใส่สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด ผลการออกรางวัล แปดเจ็ดสามสองแปดหก งวดนี้หลักสิบเข้าที่เลขแปด ต่อไป แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้าได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเก้าได้สี่สิบ สี่สิบนำเฉพาะเลขศูนย์มาบวก ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสามได้เก้า ผลการออกรางวัล ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่ง หลักสิบเข้าที่เลขเก้าค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ดค่ะ นำเฉพาะเลขเจ็ดตัวท้ายมาบวก เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสามได้หก ผลการออกรางวัล เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง หลักสิบเข้าที่เลขหนึ่ง ทีนี้เราก็จะมาเริ่มคำนวณนะคะ เลขเด่นปักหลักสิบในงวดวันที่หนึ่งกันยา หกสาม จะได้เลขเด่นตัวไหนเรามาลุ้นกันค่ะ ก็จะใช้หลักแสน หลักแสนคือเลขเก้า บวกหลักหมื่นสองครั้ง บวกสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง ก็จะได้เป็นเก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกสี่ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสามค่ะ ทวนอีกครั้ง เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกสี่ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนำเฉพาะเลขสามตัวท้ายมาบวก สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งค่ะ เลขเด่นปักหลักสิบในชุดนี้นะคะ ได้เลขเจ็ดเก้าหนึ่ง เลขไหนจะมาให้เห็นในปักหลักสิบงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสามก็ต้องมารอลุ้นผลกันค่ะ ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะว่าเลขไหนโดนใจเพื่อนๆจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆคนอื่นได้ตัดสินใจนะคะ แล้วพบกันใหม่ กับ สูตรดีๆฟรีๆ แบบนี้ทุกวัน แล้วพบกันสวัสดีค่ะ